วันนี้กลับมาทำ quest สุ่ม ของเกาะดอกไม้ไฟนะครับ มันก่อน quest มันให้แต่งตัวใช่ไหม แล้วผมเล่นไม่ผ่าน ก็เลยไปอัพชุด ไปฟาร์มของอัพชุดมา แต่วันนี้ลองเล่นดูว่าจะผ่านไหม โอ้ผ่านฉลุยเลย เมื่อก่อนผมอัพชุดนี้ไม่เต็ม มันก็เลยไม่ผ่าน มันขาดพวกเครื่องประดับ ผมก็เลยไปอัพพวกเครื่องประดับนะ มีแข่งอีกเหรอ <laughs> แล้วไม่รู้ว่าเป็นชุดอะไรด้วย ร่าเริง ไม่ผ่านแน่ๆเลยมันแค่สี่ดาวอะ ไอคลิปคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ทำแข่งร่าเริงเนี่ยแหละไม่ผ่าน แต่ลองดูก่อน มัน มันมีอันชิ้นส่วนที่เป็น ห้าดาวแต่ผมยังไม่ได้อัพอะ รองเท้ามั้ง นี่รองเท้าอันนี้เป็นห้าดาวแต่ยังไม่ได้อัพวิว เดี๋ยวลองอันนี้ดูก่อน ไม่ผ่าน เฟสนี้ไม่จบภายในคลิปนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวมีคลิปถัดไปแน่นอน